Isuzu สี่ประตู D-Max หนึ่งจุดเก้า Z เลขไมล์ไม่ถึงแสนคุณพี่คะคันนี้สวยๆเลยได้ป้ายกรุงเทพมหานครด้วยนะคะ คันนี้ราคาตั้งขายที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สภาพรถโคตรสวยเลยนะคะ รายละเอียดเส้นสายตัวรถจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูได้ในคลิปเต็มได้เลย
I'm like, what the fuck? That bitch on me and she really wanna fuck. Got two twenty Glocks on me, bitch, I keep it tucked. If I slide on your block, put your sneakers in the dark. Cause I'm fucking with the gang, little bitch, get bucked.
สวัสดีค่ะ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอเจอกับน้องกางเต็นท์เพชรยนต์กันอีกเช่นเคยค่ะ หนูมีรถกระบะสี่ประตูมานำเสนอค่ะ คุณพี่คันนี้สีขาวมุกด้วยสวยๆเลยนะคะล้อแม็กโคตรสวยเลยคันนี้นะคะ เป็น Isuzu D-Max Hi-Lander เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า Z นะคะ ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์เพียง ห้าหมื่น เท่านั้นนะคะ ราคาคันนี้ตั้งขายที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คุณพี่ผ่อนเดือนละหมื่นต้นๆเท่านั้นนะคะ คุณพี่ขาสภาพรถสวยมากเลย เดี๋ยวพาไปดูกันเลยนะคะไฟด้านหน้าของเขานะคะ ได้เป็นโปรเจคเตอร์พร้อมเส้นสายไฟ Daytime Running Light กระจังหน้าที่เป็นโครเมียมริ้วรอยด้านหน้าไม่มีเลยนะคะคุณดูดูสิค่ะคุณพี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะกรอบไฟนะคะ ชัดเจนค่ะ ไฟตัดหมอกมีมาให้นะคะ สีขาวสวยๆนี่คุณพี่หนูให้เห็นกับแสงจริงนะคะรอยบุบลักยิ้มคันนี้ไม่มีเลยค่ะคุณพี่ค่ะล้อแม็กเดิมแท้จาก Isuzu ล้อโตๆปี สองพันยี่สิบ อะแม็กสวยนะ สีมันสีเทาดำนะคะ คุณพี่ค่ะ ตัวน็อตอยู่ครบทุกตัวเลยไม่มีรอยขันนะคะ ตัวยางเดิมนะคะ ยางเป็นมิชลินด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ยางปีใหม่อยู่เลยนะอันนี้ นี่เดี๋ยวหนูให้ดูนะคะ ซุ้มล้อด้านในค่ะคุณพี่จุดแต้ม คิว ซี จากโรงงานคันนี้ไม่มีการเปลี่ยนโช้คมาค่ะ เดิมๆแท้ๆเลยพ่นเคลือบกันสนิมให้เรียบร้อยเหลี่ยมสันตัวน็อตนะคะ อยู่ครบทุกตัวบันไดข้างมีมาให้นะคะ หูกระจกปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะ เบ้ามือจับนะคะ เป็นโครเมียมแบบนี้ด้วยนะคะ พี่กันรอยนะคะ คิ้วกันศาสตร์มีมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะเหลี่ยมสันประตูด้านข้างขอแวะดูนิดนึงนะ นี่นี่ค่ะ ตัวน็อตสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยขันนะคะ จุดแต้ม คิว ซี จากโรงงานยังอยู่นะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันคุณพี่ขีดๆอย่างเงี้ย เขาก็จะแต้มให้ดูว่าไม่มีขันนะพี่ตำแหน่งเดิมนะคะ นี่เหลี่ยมสันตัวน็อตชัดเจนนะคะ ไม่มีรอยขันไขนะคะ ฝั่งประตูด้านนี้ นี่ทำดู คุ้มนะพี่คันนี้ นี่เห็นไหมคะ ให้เห็นสภาพแบบชัดเจนจุดเม็ดอาร์คการผลิตจากโรงงานยังอยู่เลยนะคะ ซีลยางตรงนี้นะ ดึงให้ดู โครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีการชนหนักมาการันตีเลยค่ะคุณพี่ นี่ นี่ค่ะ ล้อด้านหลังนะยางมิชลินนะคะทั้งสี่ล้อนะคะคุณพี่ขายางอะไหล่ยังมีให้ครบถ้วนนะคะด้านหลังนะคะ แล้วก็นี่ด้านหลังนะไม่มีสนิมนะคะพ่นเคลือบกันสนิมให้เรียบร้อยสภาพรถสวยมากเลยนะคะไฟท้ายค่ะคุณพี่กรอบไฟของเขาดีไซน์สวยกรอบเป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้ไฟเป็น แอล อี ดี นะคะกรอบไม่มีรอยแตกเลยนะคะนี่ นะ ที่เปิดประตูตรงนี้เป็นโครเมียมอ่ะฝาท้ายนะคะ แล้วก็มีกล้องถอยมาให้ด้วยบอกเป็นตัวรุ่นรุ่น Z นะคะกรอบไฟทางด้านนี้ก็ให้เห็นชัดเจนค่ะพี่ไม่ไม่มีริ้วรอยการแตกเลยนะ เห็นไหมสวยมากเปิดให้ดูโครงสร้างด้านหลัง ท้ายเดิมๆนะคะ ตัวแม็กไลเนอร์ด้านหลังนะคะคุณพี่ไม่มีริ้วรอยการใช้งานเลยค่ะคุณพี่ก็มีแค่แบบว่าเหมือนแค่รอล้างทำความสะอาดนิดนึงนะคะ ฝั่งนี้ค่ะคุณพี่ฝาท้ายนะ เดิมแท้จาก Isuzu นะคะไม่มีการทำสีมานะคุณพี่เห็นไหม นี่ให้เห็นเลย จุดขีดแต้มว่าไม่มีรอยขันนะพี่นะ ตำแหน่งเดิม ใหม่มาก ผ่อนอยู่เต็มที่คันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณหมื่นสองนะพี่นะประมาณหมื่นสองเองนะคะ อ่ะดูเหลี่ยมสันตัวรถฝั่งนี้ค่ะ ไม่มีรอยบุบเลยนะคะคุณพี่ หนูพาไปให้ดูทางประตูด้านนี้นะแล้วเราจะพาไปดูภายในกันนะคะ นี่ เห็นไหม ตัวน็อตไม่มีรอยขันไขหรือขยับใดๆจุดเม็ดอาร์คการผลิตจากโรงงานยังอยู่และภายในคุณพี่ได้เป็นเบาะหนังสีดำเบาะใหม่สะอาดสะอ้านเบาะตึงๆอย่างนี้เลยนะคะแอร์ด้านหลังของ Isuzu รุ่น Z เนี่ยเขามีมาให้นะคะหลังคาใหม่สะอาดสะอ้านรอยอักขระเลขยันต์การเจิมนะไม่มีเลยค่ะคุณพี่ นี่ ใหม่มากนะคะอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินเนี่ยเขาจะอยู่ตรงด้านหลังเบาะตรงนี้นะดึงออกมาจะอยู่ ด้วย อึ๊บนี่หนูให้เห็นตรงนี้ที่พักแขนพร้อมที่วางแก้วน้ำไม่สูงไม่ต่ำเกินไปดีไซน์ภายในสวยมากนะคะมีที่แขวนถุงแกงให้หนึ่งจุดนะคะแล้วก็กระเป๋ากิงโจ้ทั้งสองจุดเลยนะคะตัวนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จแบตให้ด้วยค่ะวางโทรศัพท์นี้ ผ้ายางมีมาให้เรียบร้อยแล้วเดิมแท้จากศูนย์นะคะ ตัวเบาะเนี่ยเห็นไหม มีรูระบายอากาศเล็กๆด้วยนะ ทั้งสองด้านเลยนะคะเดี๋ยวเต็นท์พาไปดูในส่วนของ เอ่อที่นั่งคนขับด้านหน้ากันสักหน่อย ตัวนี้เป็นกุญแจแบบไขนะคะไม่ใช่ระบบ push start นะ ถ้าเป็นแบบเหมือนพวกระบบ push start นี่น่าเป็นรุ่น L รุ่น M อย่างเงี้ยขึ้นมานะคะตัวน็อตไม่มีรอยขันไขนะคะฝั่งประตูด้านนี้ไม่มีการทำมานะคะคุณพี่ขา เบาะนะคะถ้าเป็นรุ่น Z หนึ่งจุดเก้า เนี่ยได้เป็นเบาะหนังเบาะเป็น bucket seat เบาะไม่ได้ปรับไฟฟ้านะแบบปรับ manual นะคะคุณพี่ขาเข้าไปดูด้านใน อ่ะตรงนี้นะมีตัว start stop นะคะป้องกันการลื่นไถลปรับ ความสูงต่ำของไฟโปรเจคเตอร์ด้านหน้าได้นะคะถึงสามระดับเลยเห็นไหม นี้เราตั้งค่าได้นะคะ หูกระจกตรงนี้เราปรับได้จากนี้ เป็นพับไฟฟ้า คอนโซลใหม่มาก ชอบจังที่มีหน้าจอที่ใหญ่ขนาดนี้คุณพี่หนูแนะนำนะ อันนี้เราติดตั้งมาให้เดิมๆนะคะ ถ้าคุณพี่ออกรถไปหนูแนะนำให้คุณพี่ลอกออกนะคะ เพราะไม่งั้นมันก็จะติดตัวหน้าจอทัชสกรีนของเขานะคะ รอให้เจ้าของเนี่ยมาดึงเองแล้วกันเนาะ ตัวนี้มี navigator ให้ด้วย แอร์เป็นแบบอนาล็อกนะคุณพี่ไม่ใช่แอร์ออโต้นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะขับได้สองโหมดออโต้ก็ได้ manual ก็ได้ผลักเกียร์มาทางฝั่งขวามือค่ะคุณพี่ก็เล่นรอบเครื่องเอาตรงนี้นะ ที่วางแก้วน้ำมีตรงนี้สองจุดนะคะ เก๊ะใส่ของ แล้วก็ตัวเก๊ะด้านหน้านะคะ มีให้ถึงสองจุดด้วยกัน พวงมาลัย multifunction คันนี้เลขไมล์เพียง ห้าหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นพี่ ไมล์น้อย ไมล์แท้ ไมล์เดิมด้วยนะคะ ไม่มีการกอไมล์นะ ตรวจสอบประวัติศูนย์ได้นะคะ ตัวนี้ก็ควบคุมเครื่องเสียงนะ สั่งการด้วยเสียงได้นะ แล้วก็เป็นตัว cruise control ด้วย ทางฝั่งพวงมาลัยทางขวามือนะคะ พวงมาลัยไม่มีลอกล่อนเลยค่ะคุณพี่ นี่ให้เห็นเลยนะ ตัวนี้ก็เป็นพวกแล้วแต่พี่นะ จะใส่พระใส่ยันแล้วแล้วแต่เลยอยากจะใส่อะไรนะตรงนี้นะ มีช่องเก็บของตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ช่องใส่แว่นตา นี่มีมาให้แสงสีส้ม ไฟใช้งานได้ตามปกตินะคะ กางเต็นท์จะการันตีเลยนะ คันนี้ตรวจสอบรถโดนใจนะคุณพี่ ตรวจสอบอุปกรณ์ทั้งหมดนะ ก่อนก่อนที่เราจะเอารถเข้ามาทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดด้วยกันนะคะ หนูมีที่มาที่ไปตัวรถทุกคันนะคุณพี่นะ เดี๋ยวกางเต็นท์จะพาไปดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์ค่ะ ว่าจะไม่สะอาดสะอ้านเหมือนรอบรถคันนี้ไหม ไปดูเลย มาค่ะ มาในส่วนของตัวเครื่องยนต์ค่ะ เห็นฝาครอบแบบนี้นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า แน่นอนค่ะพี่ สภาพเครื่องใหม่สะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ นี่ เครื่องเดิมไม่มีการเปลี่ยนมานะพี่ ตัวน็อตยังมีจุดแต้มจากโรงงานยังอยู่เลยนะคะ ว่าไม่มีการเปลี่ยนหรือขันไขมานะคะ พวกอ่าจุดตำแหน่งตรงนี้เป็นช่วงพวกเบรก เอ บี เอส นะคะ ของเหลวภายในนะคะ เปลี่ยนถ่ายให้ทั้งหมด น้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ แบตเตอรี่ทั้งหมดอายุกางเต็นท์ก็เปลี่ยนให้ด้วยนะคะ สภาพเครื่องเดิมๆไม่มีไม่มีการแบบเป็นน้ำท่วมอะไรหรืออะไรมาย้อมแมวให้ลูกค้านะคะ หนูการันตีเลยนะ โครงสร้างทางด้านซ้ายตัวน็อตเหมือนเดิม จุดเม็ดอาร์คการผลิตเห็นแบบชัดเจน ถ้าทำสีมานะ มันจะแบบตื้นขึ้น มันจะมองไม่เห็นเลยนะพี่ ชิ้นส่วนเดิมๆ คานเดิมๆนะคะ ไม่มีบิดเบี้ยวนะ นี่ เห็นไหม เออ มีแสงแดดค่อยเห็นคานด้านหน้าหน่อยนะ แผ่นเพจยังอยู่นะคะ ฝั่งขวามือก็เหมือนกัน นี่ สีเดิมนะพี่ สีลื่นๆเลยนะ ถ้าทำสีมาจะเป็นแบบสักๆ เหมือนจับกระดาษทรายเลยนะคะ นี่ฝาขวามือของกางเต็นท์นะ ซีลยางด้านหน้าใช้งานได้ตามปกติ รถใช้งานแค่ สี่ ปีคุณพี่เลขไมล์แค่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ถือว่าใช้งานน้อยมาก แผงกันความร้อนด้านหน้านะคะ ใหม่สะอาดสะอ้านไม่มีบิดเบี้ยวฉีกขาดตำแหน่งตัวน็อตอยู่ครบทุกตัวเครื่องแน่น ๆ อย่างนี้เลยค่ะคุณพี่ค่ะ ขอรายได้สัก สองหมื่น กว่านะคะ พี่มาออกรถได้เครดิตดีฟรีดาวน์ด้วยนะคะ อยากมาชมรถคันนี้ตัวจริงมาได้ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่ หนึ่ง ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะคะ มาหากางเต็นท์ได้นะ หนูทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ ติดต่อมาหาหนูก็ได้นะ ศูนย์ หก สี่ ห้า ห้า สี่ หก สี่ หก เก้า นะคะ โทรก็ได้ แอดไลน์มาคุยกันก็ได้ตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ แม้ว่าจะเป็นเงื่อนไขการออกรถลูกค้าติดปัญหาอะไร การเดินทางต้องมายังไงนะคะพี่ทักมาหากางเต็นท์ได้เลยนะคะสำหรับคลิปวันนี้ถ้าพี่ถูกใจนะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนให้น้องกางเต็นท์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้กางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนและเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย